สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กผาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกมแนวรถถังมาใหม่ครับ แนวรถถังครับอย่างเกม เอ ดับเบิลยู ที Tank Battle นะครับ เป็นเกมค่ายเดียวกับ Border of Warship นะครับ นี่เกมใหม่ล่าสุดของเกมรถถังนะครับ เกมนี้ก็มีรถถังหลากหลายประเทศนะครับ มีทั้งรัสเซียจีน ญี่ปุ่น มีทั้งหลายแบบจาก คันรถถังแปลกๆตา โอ้โห อย่างคันไหนวะ นี่ของญี่ปุ่นนี่ ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วคันไหนอีกนี่ แล้วคันเนี้ย ไม่ใช่รถถังวะ เกมนี้สามารถเล่นฮอเฮลิคอปเตอร์ด้วยได้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นเครื่องบินได้นะครับนี่ แต่ผมยังปลดล็อกมันต้องปลดล็อกเบอร์สิบ แต่รถถังนี่แหละ นี่ แล้วคันนี้ไม่ใช่รถถังหรอวะยังสังเกตอยู่นี่อย่างมัน เราลองเข้าไปดูในเกมหรือไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่าไปกันเลยไป ก่อนจะเลือกเอารถถังของอเมริกันดีกว่า ที ห้าสี่ อี วัน ลงได้ เกมนี้ภาพอย่างสวย โอ้โห หายากก็ดีไปไป go go รถถังพี่มันแรงมันเร็วมันไว เข้าใจไหม กระสุนเรายิงได้ทั้งหมดเก้านัดต่อครั้งเฮ้ยไม่ดีเก้านัดนะครับ โอ้โหอยู่ไหนหมดวะสตุงสตู แม่ ไปเลยไปเลย ไปเลย go go ไปหาศัตรูดีกว่า บุกฐานทัพยึดเขตแดน ยะ ไปไหนกันหมดวะ มันอยู่ไหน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  มันไปไหนวะมันไปไหน ไอ้ยังไม่เห็นมันเลย ยึดจุด C จุดหมายของเราคือจุด C นะ ไปยังไงวะจุด C จุด A มันเยอะแล้ว จุด C มันก็เยอะแล้ว เออมันเริ่มเก่งขึ้นแล้ว จุด B จุด B ไปยังไงวะ นี่ไง โอ้เกมนี้แม็กก็อย่างกว้างใหญ่เลย เรียบร้อยเพื่อเรายึดจุด B แล้ว จุด C จุด C ไปยังไงวะ เอา ไปไปไป เอาเอาไปเพื่อไปยึดเอายึดแล้ว ยึดเสร็จสิ้น แต่เราก็ยังไม่เจอพวกมันเลย เหมือนอย่างกว้าง ไปเลยไปเลย มันอยู่ไหนกันหมดวะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย ไม่ใช่เพื่อนเว้ยคือมันเลย แม่งมาสองคันเลยอ่ะ โอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงมัน โอ้ โอ้ โอ้บึ้มครั้งแรกเลย โอ้โหไปคนแรกเลยเรา ตอนนี้เราถอยรถถังมาใหม่เว้ย คันเนี้ย เจ็ดแสนประมาณหกแสน เขากระบอกคู่รถถังกระบอกคู่ ดูดิรถถังกระบอกคู่ ทุกความแรงมันเท่าไหนเหมือนกันแต่มีแต่ลูกกระสุนน่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ไปกันเลยไปโก้ เอาตามเพื่อนนี่แหละ ตามเพื่อนถือว่าเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีที่สุด ในการไปสู้รบครั้งนี้ ครับเพื่อนเริ่มเปิดเราเริ่มตาม ไปเลยไปเลยโกโก้ไหนวะมันอยู่ไหนวะ ไหนลองยิงสักลูกสิตูมโอ้โห reload reload โอ้โห บิวมันแรงขนาดไหนนะคันนี้ ใครไปใครปล่อยควันไว้นี่ ไอ้ก็มองไม่เห็นเลยดิ เฮ้ยเฮ้ยศัตรูศัตรู ศัตรูศัตรู มันมามันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยติดแม่งเอ้ย เดี๋ยวหาหาหาบังหลบก่อนหาบังหลบหาบังหลบ หามุมก่อนหามุมก่อนนี่แหละตรงนี้แหละ นี่มัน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  เฮ้ยนะนะ เอ้ย ทำไรที่ไว้ตาที่เลวอ่ะ เฮ้ยมันยึดมันยึดมันยึด อ้าวหันผิดหันผิด ไปไป มาโอ้โหเพื่อนเรา เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไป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  นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ จุดซีอยู่นี่เนาะ ไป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  ไป อี ไปเลยไปเลย ยังไง โป้งไม่โดน โป้ง แม่งเอ้ย ใครโอ้โหปล่อยควัน โอ้โห เฮ้ยนั่นไงนั่นไง โป้งไม่โดน โป้งโป้ง โป้งไม่โดนเลยเขาเนี่ยไม่โดนเลย โดนเราล้วนๆ โป้ง โป้ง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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงวะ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  โอ้โหเรียบร้อย <laughs> แม่งเอ้ยไปอยากเร็วเลยเรา เออ เอาคันนี้ไปก่อนละกัน เอาคันนี้ไปเอามามาแล้วจ้า ลืมอัปเกรด ไปไป โอ้โหย เม่งยิงเราสองนัดแตก เฮ้ยแต่ทีมเรานำเว้ยทีมเรานำเว้ย ตอนนี้เราอาจจะชนะก็ได้เว้ย แม่ เจอถังพี่หน่อย โอ้น โอ้น วิวถังคันนี้จะช่วยอะไรเขาได้ แต่อู้น อยู่ตรงพุ่มไม้เว้ยอยู่ตรงพุ่มไม้ ยังไง ยิง ยิงไปไม่ได้แล้วทีนี้ที่ราคาพัง ยิง ไปเร็วไปไว ไปอยากไวเลย แม่งเลย ตรงนี้ไปโก้เอเอเว้ยเขตเอ เขตเอเขตเอเขตเอ เขตเอเรายังไม่ถูกยึดเว้ย เขตเอเขตเอ ไปเลยโอ้ยช้ามากคันนี้ คันนี้มันเน้นอาวุธหนักไง เฮ้ย เดี๋ยวเราเข้ามุมสูงนี้กันแป๊บหนึ่ง ปั๊บ ขึ้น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  ขึ้นไหวไหมวะ โอ้ไม่ไหว ไปไป เอก็เอวะ เราต้องทำประโยชน์ให้ทีมมั่งเว้ย ในการยึดจุดต่างๆครับ ไปไปตรงนั้นดูเดือดมาก เราไม่ต้องไปออก แล้วจะไปยังไงอ่ะนี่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  พุ่งไปเลย พุ่งไปพุ่งไป มาแล้วจ้า ซึบ ซึบ มาแล้วยึดเอเรียบร้อย โอ้ perfect perfect boost แม่ โอ้ ไม่เห็นไม่เห็นว่ะ เราไม่เห็นมันเลย เรากำลังชนะเรากำลังชนะ แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ แม่งเอ้ยโดนสองนัดตายแล้วถังเรา แม่ ไปไปเอ้ยศัตรูมา ศัตรูมาศัตรูอยู่ข้างหน้า ศัตรูอยู่ข้างหน้าหน้าไหนวะ โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ยส่งชิงปังหนึ่งคิว เอาละครับเอาละครับตอนนี้เราประจันบานครับนี่ ไปครับไป จะทำอะไรพี่ไว้ แม่งเอ้ย เป้าหมายถูกหนึ่ง เรียบร้อยครับเรียบร้อยไปตาที่สามเลย เลือกด่าน เลือกรถก่อนแป๊บหนึ่งเอาคันนี้ไปเลย รถถังคู่ รถถังปืนคู่ ช้าหน่อยแต่ยิงแรง ไปเลย ตามเพื่อนตามเพื่อนเราตามเพื่อน เราตามเพื่อนจะเป็นสิ่งที่ดี โอ้ ไปไป หามุมหามุม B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  ไป A ดีกว่าแปลกใจไม่ไปออก B A A ไปไปขึ้น ขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไป จะไปไหนจะไปไหน มาโอ้เจอศัตรูเจอศัตรู โอ้ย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  จะเกือบกันละ โอ้โหอยู่ฝั่งนี้แน่ๆเลย แต่การคาดเดาแม่งมาละ เอ อยู่ไหน เอ อยู่ล่าง อ้าวเฮ้ย เกือบพัง ยังไงมันก็ประจันบานมานี่ เชื่อเชื่อ ปรับปรุงก่อน ปรับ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  ปึ๊บ ไม่มาเว้ย ไม่มาอะไรมันอยู่นู่นเลยเห็นไหม ชึบ ยังไงยังไง โอ้ โอ้ยติดติด ปังปัง ปัง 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 ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไปกันต่อ เอาคันไหนดีวะไอ้คันนี้ ไปเลย แม่งเลย คุยไม่ทันทำหาเหวเลยเลย คันนั้น ไม่น่าซื้อมันมาเลย <laughs> ชึบ ชึบ โอ้ยอยู่บนเขา เฮ้ยมีโดนด้วยแม่งเลย มีโดนด้วย ยิง โอ้ยแม่งยิง โป้งโป้งต่างกันยิงต่างกันยิงไม่โดน โป้ง โป้ง ปกติกับความเราพังนี่เอง มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยแล้วไง เห็นหัวแวบแวบ โอ้โหมืดเชียวเรา ไหนวะ เห็นยังไงยังไงมันมาแล้ว ยิง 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 เอาเลยเพื่อน ยิง ยิง เพื่อจัดการ เดี๋ยวเอาคันนี้ให้ เอา กระสุนหมด ฮิวฮิวฮิว โอ้ยถอย ถอยด่วนถอยด่วน ถอยด่วน ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวนั่นไงยิง ไม่อยู่ข้างล่างเว้ย ตัดสินสไตล์ทีนี้ นั่นไงนั่นไง ขนาดแน่ๆ คันนี้ โอ้โหย ไป แม่งติดคือ ติดคือ เดี๋ยวเป้าหมาย โอ้เป้าหมายแม่งอยู่ข้างล่างหมดเลย ไม่ค่อยอยากช้าเท่าไหร่เลยช้าที่ไรเราแพ้ทุกที แม่ง ยึดเลยเพื่อนยึดเลย มาแล้วครับมาแล้ว รถถังพี่มาแล้ว โอ้ยึดยึดเร็ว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  ไปไปไป ช่วยยึดช่วยยึดช่วยยึด ยังไง เสร็จแล้วยึดหนึ่งเขตเสร็จแล้วไปไป ไปสมทบไปสมทบ หนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยสามเมตร หนึ่งร้อยสองเมตรแปดสิบเก้าเมตร โอ้โหแม่งยิงใหญ่เลย อ้าวตกไปหนึ่ง ไปไหนกันหมดอ่ะ ยึดแล้วเพื่อนยึดยึด ชิป พร้อม ไป มาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว ร้อยเจ็ดสิบเมตร ยังไง ตียิง ยิง ทำไมอะทำอะไรฮะทำอะไร ยิง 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 มามามา ลูกกระสุนหมดก็เปลี่ยนลูกกระสุนแม่งเลย มายิงโอ้ปืนแม่งอย่างดีเลย รถถังแล้วเว้ย โอ้โห เสร็จบูมแน่ เรียบร้อย ไปไป ตามมาข้างหัวอยู่หลังอยู่หลัง อยู่หลังเรา ปอง ปุ้ง เรากำลังชนะ เจ็ด เก้าแปดเจ็ด หก สองหนึ่งชนะแล้ว คุณชนะในสงครามครั้งนี้ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปของครับบ๊ายบายจ้าต้องเลยครับไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปละไปเลย